สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมเข้าใหม่1คันนะครับโอ้สภาพโดยรวมยังสวยนะครับเดิมทั้งคันมีของแต่งเล็กน้อยนะครับผมช่วงหลังเนี่ย Bike Nice shop เนี่ยขายได้300 ซีซีนะครับถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับวันนี้โอกาสพิเศษนะ500 ซีซีนะ500 ซีซีในราคา300 ซีซีจะเป็นตัวไหนไปดูรอบคันเลยสภาพแม่งโคตรสวยเลยนะพร้อมใช้งานสุดๆไป สวัสดีครับผมสวัสดีครับ Bike Nice shop นะครับวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมนี่อยู่ตรงหน้านี้เลยครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมก็คันนี้ก็จะเป็น Honda CB 500F นะครับปี 2016.16 สภาพโดยรวมสวยเลยนะโอ้โหราคามิตรภาพสุดๆเลยนะครับผมจะผ่อนหรือจะสดได้หมดเลยนะครับผมโอเคนะเรามาดูรอบคันกันเลยนะครับผมเอาเป็นปิ่นทำเลยเนี่ยเป็นปิ่นแล้วเนี่ยป้ารีวิวก่อนป้ารีวิวก่อนโอเคไหมโอเค นะครับผม เรามาดูรอบคันกันเลยนะฮะนี่สภาพโดยรวมยังสวยนะฮะมีของแต่งบ้างถือว่าน้อยมากนะของแต่งน้อยมากนะครับผมแต่ว่าสำคัญนะโอเคไฟหน้าสวยๆนะฮะเรามาดูรอบคันชุดสีแบบสวยๆนะครับผมนี่ชุดสีสวยๆแจ่มๆเลยนะครับยางยังโอ้โหยางยังเหลือดอกเยอะนะครับผมแล้วก็ จานเบรกผ้าเบรกก็ยังเหลือนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมของแต่งเดี๋ยวค่อยมาไล่กันมีอยู่ประมาณ 2-3 อย่างนะครับ 2-3 อย่างแค่นั้นเองนะครับผมโอเคนะ เรามาดูนะฮะรอบคันโหเครื่องแบบสวยๆนะครับสวยๆเลยนะครับเครื่องฝั่งนี้แจ่มเลยนะครับผมท่อเดิมจากโรงงานนะครับโอ้โหเบาะสวยๆนะครับผมเบาะสวยๆเลย นะครับท้ายเดิมนะครับผมเล่มพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับผม เล่มพร้อมโอนเลยนะครับนี่โอ้โหนี่จานเบรกหลังก็สวยๆนะครับยางหลังก็ยังเหลือนะครับผมพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับผมโอ้โห สวยนะคันนี้ต้องบอกว่าสวยนะ500 ซีซีนะครับผมออกใหม่ก็ 200,000 นะครับ 200,000 นิดๆนะครับผมอันนี้ก็ลดครึ่งนึงนะครับรุ่นมา ลดมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะฮะ นี่ดูโซ่สเตอร์แค่โซ่ก็คุ้มแล้วนะครับโซ่นี่โซ่เนี่ยหมุดทองนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาสเตอร์เพิ่งเปลี่ยนมานะครับหลายพันนะชุดนี้หลายพันอยู่นะครับผมเราดูเครื่องฝั่งนี้ชุดสีฝั่งนี้เครื่องก็สวยๆนะครับผม เครื่องก็สวยๆเนียนๆเลยนะฮะสวยๆเนียนๆเลยนะครับชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับผม รถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุใดๆนะครับผมของโคนหน้าสวยๆนะโช้คสวยๆ นะครับผมของแต่งนะฮะมีแต่ลมนะครับแล้วก็มี กันล้มนะครับที่เป็นกันแคงด้วยนะครับข้างๆนะครับผม crash bar เรียกว่า crash bar แล้วกันนะครับ crash bar ก็มี crash bar นะครับหนึ่งมี crash bar แล้วมีอะไรอีก crash bar สองข้างเลยนะครับ crash bar สองข้างเลยนะครับผมแล้วก็ มี เดี๋ยวมันจะมีหน้าปัดอยู่นะครับผมหน้าปัดนี่มีอะไรเรามาดู นะตอนนี้ก็นี่ครับมีไฟบอกเกียร์นะครับผมแล้วก็มีวัดโวลต์นะครับมี2อย่างนะครับผมคันนี้นะครับมาพร้อมกับกุญแจ2ดอกนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับผมถังสวยๆนะครับมีกันรอยด้วยนะครับมีกันรอยติดมาให้ด้วยไม่ชอบล็อกออกหน้ามีสติกเกอร์ติดมาด้วยนะครับผมนอกนั้นเดิมทั้งคันนะต้องบอกว่าเดิมทั้งคันนะครับใครชอบเดิมต้องคันนี้เลยนะครับเรามาดูระบบไฟนะครับคันนี้วิ่งมาอยู่ 19,900 กิโลตีไป 20,000 แล้วกันครับตีไป 20,000 กิโลแล้วครับอีกประมาณสัก70 กว่ากิโลก็น่าจะ 20,000 แล้วนะครับผมระบบไฟทำงาน 100% นะครับคือคันนี้ถือว่าสวยนะสวยเลยนะครับสวยเลยนะครับผมโอเคเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับผม โอเคโทษ <laughs> ลืมปิด off run นะไม่ใช่ลืมเปิด off run นะโอเคเรามาสตาร์ทกันเลยนะ โอ้สตาร์ททีเดียวอยู่เลยนะ เครื่องดีมากนะ โห น้ำมันเครื่องเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมไส้กรองนะครับผม อันนี้นะนี่วัดโวลต์นะครับวัดโวลต์นะครับแบตปกตินะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นเกียร์นะครับเป็นเกียร์นะครับถ้าใส่เกียร์1เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นเกียร์1เลยนะครับผมสภาพโดยรวมสวยมากนะ สวยเลยนะครับคันนี้ถือว่าสวยเลยพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับผม มือหนึ่งนี่200,000 กว่านะครับมือสองประมาณนี้ สภาพอย่างนี้ก็ลดมาครึ่งหนึ่งนะครับแสนหนึ่งแสนนิดแสนต้นๆนะครับผม จะสดจะผ่อนยังไงได้หมดเลยนะครับผม จะสดจะผ่อนยังไงได้หมดเลย คันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหออกรถแม่งโคตรถูกเลยนะครับออกรถแค่ 1,800 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมออกรถ 1,800 บาทนะครับผ่อน 3,000 ต้นๆ4 ปีแม่เจ้า ผ่อนก็ถูกนะครับออกรถก็ถูกนะครับผม ใครสนใจใครหาอยู่รุ่นนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับว่างๆก็ใครสนใจคันนี้ก็เข้ามาดูรถได้นะครับตัวจริงสวยนะบอกเลยนะฮะแล้วขับแบบขับสบายด้วยนะคันนี้ CB500F นะครับผมก็ คันนี้ใครสนใจไงก็ทักมาได้นะครับหรือว่าโทรมาคุยได้เลยนะครับ ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเข้ามาดูตัวจริงมาลองขับไปในช็อปได้เลยนะครับยินดีนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมโอเคนะฮะใครจะสดจะผ่อนยังไงก็โทรมาคุยได้เลยนะครับผมย้ำอีกรอบนึงนะก่อนอื่น ย้ำอีกรอบนึงนะครับก็สุดท้ายละฝากกดไลค์กดแชร์อีกรอบนึงนะครับผมไปในช็อปสภาพรถสวยๆแบบนี้เจอกันทุกคลิปแน่นอนเลยนะครับผมโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่จะมีรถสวยๆอะไรมานำเสนอรอติดตามชมได้เลยครับสวัสดีครับผม